ถ้าคุณไปสังเกตดูในการทำโพลเนี่ยสอบถามความรู้สึกนึกคิดของประชาชนชาวเกาหลีใต้รุ่นใหม่จำนวนมากเนี่ยเขาสะท้อนมุมมองที่ว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยนำไปสู่ความบาดหมางระหว่างคู่สมรสได้ในเวลาอันเร็ว แล้วก็นอกเหนือจากประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องของฐานะรายได้ และการที่อาจจะใช้เงินไม่น้อยในการเลี้ยงดูบุตรคนหนึ่งเนี่ยมันมีประเด็นเกี่ยวกับความกังวลด้วยนะฮะว่าเมื่อใช้ชีวิตครอบครัวไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข ซึ่งสิ่งเนี้ยมันทำให้คนในเกาหลีใต้จำนวนมากเนี่ยไม่แต่งงาน สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะมีนโยบายจากภาครัฐในการอุดหนุนด้วยเงินขนาดไหนเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาทีนี้บังเอิญแรงจูงใจในหลาย ๆ สังคมเนี่ยมันทำให้คนมีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเนี่ย safe กว่า ปลอดภัยกว่า ไม่ถูกเอาเปรียบโดยผู้อื่น ซึ่งอาจจะเป็นสมาชิกครอบครัวตนเอง ซึ่ง premarital anxiety นี้เนี่ยเป็นปัญหาจริง แล้วทำให้คนเลือกที่จะไม่มีครอบครัว การดู Brand Insight Asia เนี่ยนะฮะมีบทความโดยคุณปริชาติโชคเกิดน่าสนใจนะครับ คุณปริชาติโชคเกิดเขาเขียนงานเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาสังคมดีๆ หลายชิ้นนะฮะลงใน Brand Insight Asia แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมเคยอ่านที่เขาเขียนแนะนำเกี่ยวกับโครงการในการพัฒนาการศึกษาที่โรงเรียนเลินสาธิตพัฒนานะฮะซึ่งอันนั้นก็แนะนำให้ติดตามกัน เขามักจะมีการเขียนเกี่ยวกับเรื่องในเชิงเปรียบเทียบระหว่างไทยแล้วก็เกาหลีใต้แล้วก็ ไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับในเชิงนโยบาย ประเทศเกาหลีใต้อย่างที่ผมได้เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้เป็นประเทศซึ่งมีอัตราการเกิด ซึ่งค่อนข้างต่ำมากที่สุดในโลก โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนมีบุตรน้อยมากนะมันไม่ถึง 1 คนต่อ 1 คนด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นอัตราประชากรก็ปรับเพิ่มขึ้นในอัตราซึ่งลดลงอย่างมากนะครับเอาจริงแล้วปรับลดลงด้วยซ้ำไปในระยะยาวถ้าดู projection เพราะฉะนั้นล่าสุดเนี่ยทางการรัฐบาลของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ออกนโยบาย ซึ่งนโยบายในลักษณะนี้หลายประเทศก็มีนะพยายามกระตุ้นให้คนมีบุตร แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นโดยที่มีความพยายามในการแทรกแซงทางนโยบายจากภาครัฐ ทั้งที่ถ้าจะมองว่านี่เป็นปัญหาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยการปฏิบัติของคนในสังคมกันเองนะในการที่คนมันอยากหรือไม่อยากมีบุตรเนี่ยนะฮะบางทีการกระตุ้นโดยที่เป็นมาตรการภาครัฐเนี่ยมันไม่ได้ช่วยไปเปลี่ยนแรงจูงใจที่ต้นเหตุ นะเพราะฉะนั้นก็มันจะมีนโยบายเช่นนี้ในฮังการีซึ่งเป็นที่นิยมมากทีเดียวนะโดยฝ่ายขวาฝ่ายอนุรักษ์นิยมในฮังการีเขาก็ชูนโยบายนี้โดยที่เขาต้องการเพิ่มพลเมืองโดยที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มคนต่างด้าวให้ฐานแรงงานมีบุคลากรมากขึ้นนะครับ แต่ว่าที่มีการพูดกันถึงมากที่สุดก็น่าจะเป็นย่านสแกนดิเนเวียคราวนี้ในกรณีของเกาหลีใต้ล่าสุดเขาทำอย่างไร เกาหลีใต้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงและผู้ชายเยอะมีปัญหา Battle of the Sexes เยอะมีปัญหาในกรณีที่ ดูเหมือนว่ามีการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของผู้ชายและก็สิทธิ์ของผู้หญิงนะมี NGO ซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละฝ่ายเยอะเพราะฉะนั้นมันมีความบาดหมางในสังคมซึ่งเกิดขึ้นโดยที่ทำให้คนนั้นนิยมที่จะแต่งงานใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตสมรสเนี่ยน้อยลง มีความเกลียดชังกันเยอะระหว่างผู้หญิงและผู้ชายในเกาหลีใต้ถ้าคุณดูซีรีส์เกาหลีใต้คุณจะสัมผัสถึงตรงนี้นะฮะในที่สุดแล้วเนี่ยทางเกาหลีใต้เขาก็เลยเดินหน้าในการออกนโยบายอย่างนี้คือที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เนี่ยนะคณะกรรมาธิการแห่งการต่อต้านคอร์รัปชันและสิทธิพลเมืองนะครับ Anti-Corruption and Civil Rights Commission ที่เกาหลีใต้เขาได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนโดยรัฐบาลเนี่ยเขาเตรียมประเมินนโยบายสนับสนุนให้คนมีลูกด้วยการหันมาให้เงินอุดหนุนโดยตรงและคาดหวังว่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ได้ผลโดยผลสำรวจออนไลน์ดังกล่าวได้ตั้งคำถาม4ข้อซึ่งก็มีคำถามในการกระตุ้นด้วยการให้เงินผู้ตอบคำถามก็เชื่อว่าค่าใช้จ่ายต่อปีอยู่ที่ 22 ล้านล้านวอนหรือประมาณ 5.9 แสนล้านบาทปัจจุบันผู้ปกครองชาวเกาหลีใต้ที่มีลูกเนี่ยได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐนะฮะ 35 ล้านวอนถึง 50 ล้านวอน หรือประมาณ 13 ล้านบาทนะก็ไม่น้อยเลยทีเดียวผ่านโครงการสร้างแรงจูงใจและสนับสนุนด้านต่างๆตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 7 ขวบซึ่งจริงๆของไทยก็มีนะฮะโดยตัวเลขอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแต่ว่าก็เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งต้องการที่จะให้คนนั้น ให้ความสำคัญกับการมีบุตรท่าทีของเกาหลีใต้ที่ต้องการ จะปรับนโยบายสนับสนุนให้คนมีลูกเพิ่มเกิดท่ามกลางวิกฤตด้านประชากรที่มีอัตราการเกิดต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ 0.72 ต่อคนนะฮะในปี 2023 แล้วก็ ลดลงมาเป็น 0.6 ต่อคนในปี 2024 รัฐบาลก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่านโยบายที่มีอยู่ไม่มีประสิทธิภาพเกาหลีเหนือก็มีปัญหาในลักษณะเดียวกันแต่ว่าเกาหลีเหนือมันมาจากปัจจัยอื่นซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ ความทุกข์โศกในการใช้ชีวิตความที่คนไม่มีจะกินไม่มีงานทำแล้วก็ ไม่มีเสรีภาพเลยแล้วก็ถึงเวลาถึงแม้ว่ามีครอบครัวเดียวกันก็ถูกกดดันให้ฟ้องร้องกันด้วยนะฮะในกรณีของเกาหลีเหนือเนี่ยถ้าเกิดมีการละเมิดคำสอนของหน่วยงานรัฐซึ่งมากับลัทธิจูเช่แล้วก็สิ่งที่คิมจองอึนต้องการที่จะให้คนนั้นปฏิบัติตามนั้นปัญหาในเกาหลีเหนือไม่น่าจะแก้ได้ด้วยการวิงวอนของผู้นำของเกาหลีเหนือ อาจจะแก้ได้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในเกาหลีเหนือแต่กรณีของเกาหลีใต้นโยบายของรัฐก็ไม่น่าจะช่วยอะไรมาก เพราะว่าถ้าคุณไปสังเกตดูในการทำโพลเนี่ยสอบถามความรู้สึกนึกคิดของประชาชนชาวเกาหลีใต้รุ่นใหม่จำนวนมากเนี่ยเขาสะท้อนมุมมองที่ว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยนำไปสู่ความบาดหมางระหว่างคู่สมรสได้ในเวลาอันเร็วแล้วก็นอกเหนือจากประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องของฐานะรายได้และการที่ อาจจะใช้เงินไม่น้อยในการเลี้ยงดูบุตรคนหนึ่งเนี่ย มันมีประเด็นเกี่ยวกับความกังวลด้วยนะฮะ ว่าเมื่อใช้ชีวิตครอบครัวไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะ ไม่มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขอันนี้เป็นประเด็นที่คนเกาหลีคิดอยู่ตลอดเวลานะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องซึ่งบางทีเขาไม่ค่อยเล่าให้ ให้คนซึ่งสอบถามในโพลได้เข้าใจเขาเรียกว่า premarital anxiety ที่มีอยู่ซึ่งสิ่งเนี้ยมันทำให้คนในเกาหลีใต้จำนวนมากเนี่ยไม่แต่งงาน สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะมีนโยบายจากภาครัฐในการอุดหนุนด้วยเงินขนาดไหนเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหา กรณีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มมีการเรียกร้องให้มี divorce law reform การปฏิรูปกฎหมายเกี่ยวกับการหย่าร้างในสหรัฐ ซึ่งกฎหมายเกี่ยวกับการหย่าร้างในสหรัฐเนี่ยจะให้สิทธิพิเศษคนที่มีรายได้น้อยกว่านะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย แล้วก็จะทำให้ในที่สุดแล้วอัตราการจดทะเบียนสมรสในสหรัฐเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากนะโดยที่บางทีการที่มีการปรับลดลงในลักษณะนี้เนี่ยมันจะไม่มีการตั้งใจพูดโดยที่ให้เหตุผลในเรื่องนี้ที่ผมพูดอยู่หรอก แต่ว่าการเรียกร้องให้มีการปฏิรูป divorce law reform ในสหรัฐเนี่ยรวมทั้ง custody law reform เนี่ยเป็นสิ่งที่เอาจริงแล้วอาจจะนำมาสู่การที่จะมีการจดทะเบียนสมรสมากขึ้น ซึ่งอาจจะนำมาสู่การมีบุตรมากขึ้น ในกรณีของเกาหลีใต้เนี่ยในระยะยาวเผลอๆอาจจะต้องแก้ไขในส่วนนั้น การใช้เงินอุดหนุนจากภาครัฐเพื่อให้คนมีบุตรเนี่ยมันไม่ใช่แรงจูงใจที่เป็นประเด็น ถ้าคุณสังเกตดูในสังคมซึ่งมีการมีบุตรกันมากเนี่ยบ่อยครั้งเป็นสังคมซึ่งมีความยากจนสูงนะฮะ โดยที่ไม่มีการอุดหนุนจากภาครัฐ แต่ว่าการทำให้คนมีความรู้สึกว่า มีครอบครัวมีความสุขมากกว่าไม่มีครอบครัวเนี่ยสิ่งนั้นเผลอๆเป็นสิ่งที่เป็นแรงจูงใจให้คนนั้นต้องการมีบุตรมากขึ้น ทีนี้บังเอิญแรงจูงใจในหลาย ๆ สังคมเนี่ยมันทำให้คนมีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเนี่ย safe กว่า ปลอดภัยกว่า ไม่ถูกเอาเปรียบโดยผู้อื่น ซึ่งอาจจะเป็นสมาชิกครอบครัวตนเอง ซึ่ง premarital anxiety นี้เนี่ยเป็นปัญหาจริง แล้วทำให้คนเลือกที่จะไม่มีครอบครัว และเป็นปัญหาใหญ่นะในทั้งเกาหลีใต้ แล้วก็ในสหรัฐด้วย